สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ คุณโดน
ครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวผมไม่เชิงเจอปัญหาครับแต่รู้สึกว่า ทรัพย์ที่มีอยู่ประมาณ8 ถึง 9ทรัพย์หรือ10กว่าทรัพย์เนี่ยรู้สึกว่า มันเพียงพอไหมอะไรเงี้ยหรือว่า เราจะต้องหาเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่า บางทรัพย์ก็เพิ่งถูกขายออกไป แล้วก็ อยากที่มองไปข้างหน้านะครับอาจารย์ ตรงนั้น
ขายออกไปนี่เราขายเองหรือใครขายคะ
ผมขายเองครับอย่างที่แฟลตก่อนหน้านี้ที่เคยปรึกษาทางอาจารย์ไปก็ขายได้แล้วครับผม
ค่ะ
แล้วก็นัดโอนกันพรุ่งนี้
ค่ะ แล้วตอนนี้เหลืออยู่กี่ราย
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ8 ถึง 9
8ถึง 9เป็นอะไรบ้าง
หลังครับผม แล้วก็
ทรัพย์เป็นอะไรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นทาวน์เฮาส์ที่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเองที่พักอยู่เนี่ยแหละครับผม
เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ ราคาเป็นยังไงคะ
ครับ
ใช้ได้ไหม
ราคาอยู่ที่ เกรด B ถึง A ครับผม
อ่ะโอเคเยี่ยม ทีนี้พอเราได้ราคาแล้ว เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ตัวทรัพย์แล้วมันมีการคนเข้าเยี่ยมชมเป็นยังไงบ้าง ความถี่ หรือการโทรเป็นยังไงบ้าง
บางทรัพย์โทรทุกอาทิตย์เลยครับแล้วก็บางทรัพย์นี้ก็เข้าดูอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับผมแต่ยังจบไม่ได้อย่างเช่น
ค่ะ
มีทรัพย์ตัวหนึ่งที่บ้านติดกันรั้วติดกันเลยเนี่ยก็มาดูทั้งเสาร์อาทิตย์เลย
ค่ะ
แล้วก็ยังจบไม่ได้อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เจ้าแรกก็บอกว่าเดี๋ยวรอพิจารณาดูก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูอีกหลังนึงก่อน
ค่ะ
ครับ
โอเค ทีนี้ เวลาที่ แล้วทรัพย์อื่นล่ะคะ ขอดูเรื่องของการตลาด เราทำการตลาดอะไรไปบ้าง
การตลาดใช่ครับผมจะมีทั้งออฟไลน์ก็จะเป็นแบบคือจ้างลงโฆษณาแล้วก็มีทั้งลงเองที่เป็นออนไลน์นะครับผม แล้วก็มีออฟไลน์มีทั้งทำโบรชัวร์วางไว้ตามป้อมยามแล้วก็ตามนิติ นะครับผมแล้วก็มีติดป้ายหน้าทรัพย์แล้วก็ตามท้องถนนนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ ที่ลูกค้ามาดูส่วนมากนี่ก็จะเป็นออฟไลน์ครับอาจารย์
อืม
แล้วก็
เราค่อยๆทีละจุดค่ะ ออฟไลน์เราทำแบบไหนบ้าง โบ
ออฟไลน์
ชัว
ออฟไลน์โบชัวร์ครับผมโบชัวร์กับติดป้ายครับอาจารย์
กับ ติดป้ายถี่แค่ไหนคะ
ติดป้าย แถวหน้าหมู่บ้านนี่เกือบทุกเสาไฟฟ้าเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงระยะเวลาค่ะ
อ๋อจะมีเติมอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าผมผ่านทุกวันถ้าจุดไหนมันหลุดไปผมก็จะเอาไปเติมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ลองนึกถึงการติดป้ายว่าคนในหมู่บ้านเนี้ยชีวิตเขาพอออกจากหมู่บ้านแล้วเขาควรจะไปตรงไหน เขาควรจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือเขาควรจะใช้เส้นทางลัดยังไง
อืมก็มีครับผมก็มีติด ยาวออกไปประมาณ3 กิโลอยู่ตรงคือส่วนมากจะติดตามแยกก่อนแยกที่รถมันชะลอแล้วก็สามารถ คนมีเวลามองซ้ายมองขวาอะไรครับผม
อ่า
อืม
โอเค
ครับ
ค่ะ ก็มี ติดป้ายอย่างแล้วก็ซอยลัดเส้นทางอื่นล่ะคะ
ซอยลัดเส้นทางอื่นนี้ยังไม่เน้นมากครับอาจารย์แต่ก็อยากจะติดเพิ่มเหมือนกันครับตอนเนี้ย
ควรเพิ่มนะควรเพิ่มเพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลาที่เขาออกจากบ้านออกจากโครงการเขาใช้เส้นทางไหนกัน เราต้องดูว่าเขาใช้ชีวิตเส้นทางไหนกันหนึ่งเขามุ่งหน้าไปทางไหน
อืม
แล้วถ้าเขาไปทางนี้เขาใช้ถนนเส้นไหนถ้าเขาไปทางนี้เขาใช้ถนนเส้นไหนถนนซอยเราลองดูตรงนี้นะแล้วเราก็ใช้ติดดักเอาไว้เลยไม่ต้องไกลมากค่ะไม่ต้องถึง3กิโลก็ได้ให้อยู่ใน1กิโลเมตร
ครับ ครับผมแล้วก็วันก่อนนี้ก็ไปคุยกับพวกรถสองแถวรถกระป๋ออะไรเงี้ยครับผม ว่าต้นทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็กำลังดูเรื่องที่จะติด ท้ายรถหรือข้างรถหรือทำสติ๊กเกอร์ติดอะไรเงี้ยครับอาจารย์ อืม
คิดว่าคงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
อืม
ถ้ามันต้นทุนมันสูงนะ
ครับ
แต่ถ้ามันไม่แพงอยากทำก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราลองมาดูออนไลน์
อืม
ออนไลน์เราทำตลาดแบบไหน
ออนไลน์นี่จะลงเป็นบางหลังเฉพาะหลังที่เด่นๆนะครับเพราะว่า ทรัพย์ส่วนมากมันอยู่ใน หมู่บ้านของตัวเองนะครับผม คือมันรวมกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ทรัพย์ที่มันเด่นๆถึงลงออนไลน์แล้วก็ดึงลูกค้ามาครับตรงนั้นแต่ส่วนมากจะเป็นนายหน้าโทรมาครับอาจารย์ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์เราใช้ขอบเขตพื้นที่หรือเปล่าเราระบุหรือเปล่า
ถ้าเป็นเฟซเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วก็สอบถามแล้วก็ไม่จบ
โอเค ออนไลน์หลังบ้านเนี่ยมันสามารถระบุขอบเขตพื้นที่ได้
ครับ
อ่ะรัศมีสมมุติว่า เราจะไปดูบ้านหลังหนึ่ง สมมุติว่า เราต้องการทาวน์เฮาส์สายไหมถนนสายไหม ทีนี้
ครับ
แล้วเราจะ search Google ว่ายังไง
ส่วนมากผมจะลงเป็น อินดี้ประชาอุทิศซอย90บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์อะไรครับ
ลองดูสิ แล้วเวลาที่คนเขาหาอันนั้นอยู่ตรงไหนนะประชาอุทิศใช่ไหม
ครับ
เป็นประชาอุทิศแล้วลองดูซิว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราลงข้อความเนี่ย เราลงโครงการหมู่บ้านอินดี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้า เราลองดูระบุว่าประชาอุทิศล่ะคะ เพราะเวลาเราหาบ้านนี่มันจำเป็นไหมต้องเป็นโครงการอินดี้
อืม
เวลาที่เราหาบ้านแถวทาวสมมุติว่าบ้านประชาอุทิศ เราจะหาอะไรคะบ้านประชาอุทิศใช่ไหม
ครับเราต้องใช้ keyword คำนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เราต้องใช้ด้วยค่ะไม่ใช่แค่คำนี้คำเดียว
ครับ
เวลาเราหาเราก็จะหาประชาอุทิศ เราก็จะต้องระบุเส้นไป ดังนั้นเวลาที่เราหาเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะไกลเกินมันก็คงไม่เป็นพุทธบูชามันก็คงไม่เป็นที่ไหน
ครับ มันต้องเน้นซอยด้วยไหมครับอาจารย์
อ๋อไม่ค่ะเพราะเวลาลูกค้าเข้าหาเขาไม่ได้เน้นซอยไงถ้าเน้นซอยเนี่ยมันก็ไปมันมีโครงการนี้แล้วล่ะมันไปไหนไม่ได้แล้วเราต้องนึกถึงความจริงสิ ว่าลูกค้าน่ะที่เราจะเข้ามาอยู่อ่ะเขาจำเป็นไหมต้องอยู่อินดี้เขาอยู่ตรงอื่นไหมหรือเขากำลังหาย่านนั้น
ครับ
แล้วอินดี้ก็คือ choice แต่ถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหาไม่เจอ
อืมต้องให้กว้างไว้สักนิดนึงเนาะ
อ้าวกว้างขยายออกไปอีกหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ค่ะให้ขยายออกไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ ลองเพิ่มไปแล้วก็ขอบเขตเราก็จะโฟกัสเลยจะต้องเป็นประชาอุทิศจะต้องเป็นรัศมีกี่กิโลล่ะ5 กิโลบริเวณนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เกินนี้
แล้วคำลงท้ายเราต้องลงว่า เป็นเอเจนต์หรือนายหน้าไหมครับอาจารย์
ลงค่ะ
อื
ตัวนั้นไม่ได้มีปัญหาค่ะ
ม ครับ
ตัวนั้นไม่ได้มีปัญหาติดต่ออันนี้ วงเล็บนายหน้าหรืออะไรก็ได้ เวลาคนที่เขาซื้อจริงอ่ะเขาไม่ได้ดูหรอกว่าในหน้าหรือไม่นายหน้าเขาดูว่าราคามันสู้ตลาดได้ไหม
อืม อืมครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะพอได้นะ
ได้ครับชัดเจนครับ
ลองหา listing เพิ่มนะไปเป็นโครงการอื่นบ้าง
ครับ ก็เนี่ยครับกำลังคิด
หาโครงการอื่นบ้าง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดเขาบอกว่าอ๋อเขาไม่เอาอินดี้หรอกเขาอยากได้แต่ว่าเขาอยากได้ใกล้ๆเราก็ไม่มีละ
อืม
ใช่ไหมจำได้ไหมว่า10 โครงการน่ะให้หา10 โครงการ
ครับ ครับ
ลองหาดูนะ10โครงการ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ